มาครับเกมนี้เปิดมานี่แวนพิมพ์มาเลยครับดู YouTube มากไปพวกอ้าว <laughs> เฮ้ยตอนนี้มันมีคนดู YouTube กันนี่หว่า นั้นในเกมนี้นะครับก็จะเป็นศึกระหว่างคนดู YouTube กับคนไม่ดู YouTube นะครับเกมนี้ผมเล่นเต็มที่เลยและก็ในเกมนี้เนี่ยเราได้รับ challenge มานะครับว่าให้เล่นอินเวป่านะครับซึ่งก็เป็นคอนเทนต์จะหาเล่นตามนะครับเพราะว่าเนี่ยผมเตือนแล้วนะใครเอาเล่นตามนี่ผมไม่เกี่ยวนะ เอาจริงอินเวป่าเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ควรหยิบมาป่านะครับแต่ว่ามี donate มาแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องเล่นให้ได้นะครับเราจะเล่นให้มันป่าเถื่อนที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ อันในส่วนของไฟที่ใช้เนี่ยก็ตามนั้นตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรูที่ใช้เนี่ยก็ตามนั้นตอนนี้เลยครับ อันนี้อย่าไปหาเล่นตามนะบอกเลยฟาร์มโคตรช้า <laughs> อันนี้ดีครับมีเพื่อนคอยช่วยฟาร์มนะ อันนี้ดาซี่ซวยครับโดน first blood ครับเรียบร้อย <laughs> อันนี้คุ้มครับได้ first blood ครับตายไม่เป็นไรครับถือว่าคุ้ม แต่ซิงก้าเข้ามาเติมครับโยมานี่ครับชิงกระโลครับเรียบร้อยครับโอ้โหตรงนี้คุ้มเลยบอลเกมสวยครับเกมนี้นี่ซีซีเยอะครับมาหลอดเกมนี้บอกเลยเล่นง่ายจัด อาน้ำในเกมนี้นะครับก็ทีมเขาเนี่ยต้นเกมเยอะนะครับมันจะเป็นบัตเตอร์ไฟแวนนะครับแล้วก็โอเมก้านะครับ ต้นเกมนี้หากเสียเยอะดีลำบากนะ ส่วนของทีมเราเนี่ยซีซีเยอะนะครับแต่ว่า damage ไม่เยอะเท่าไหร่ damage จะมีช่วงๆหลังประมาณเก้าทีขึ้นไปนะครับ มาหลอดในเกมนี้ก็ มาหลอดในเกมนี้ได้ค่อนข้างง่ายครับซีซีเรามีให้เยอะครับแล้วก็ตัวมาหลอดเองชาหลายตัวครับถ้ามีของนะ ชนะโอเมก้าก็ได้แวนก็ได้ครับบัตเตอร์ไฟก็ได้ครับสบายอะไร แถมป่าดาซี่ร้องด้วย <laughs> โอ้แล้วคุณอาม่าครับดูหน่อยเข้ามาครับขอบคุณมากเลยครับ แต่ว่านี่ฟาร์มช้าจังเลยเนี่ย โอ้แล้วเล่นบนมีบวกครับโอ้แล้วแพนด้าครับส่วนดาซี่ด้วยแต่ว่าวัดมาครับตอนนี้ช่วยนิดนึง ไปครับตรงนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับมาลอยครับปิดบัตเตอร์ไฟได้ครับเยี่ยม เดินล่างเยอะนะครับมีทั้งโอเมก้าแล้วก็แวนด้วยต้นเกมไม่อยากยุ่งกับแวนเท่าไหร่
Our Dragon Lane Tower is under attack.
พอเลือดน้อย
End the same way.
โอ้โอเมก้าครับโทรสู่ขาป้อมเลย เป้าหมายตรงนี้ต้องชัดเจนครับเอาแวนก่อน โอ้แวนทุกขาใจครับเรียบร้อย <laughs> โอเคครับตอนนี้สกอร์ดีครับคิวไปสองครับมาจงด้านเลยโอ้โหแต่ว่าดาซี่มาครับแตกเลย เอาครับกันแล้วครับลุยกันต่อครับ เราเสียมังกรให้ทางแวนนะจริงๆนี่ผมจะได้มังกรมากนะผมจะได้ฟาร์มไวๆนะครับ แล้วมังกรจะช่วยในเรื่องของเอ่อการตี creep ป่าด้วยนะครับทำให้ฟาร์มไวขึ้น เวลาเล่นพวกตัวแปลกของป่านะครับต้องแบบได้บัฟมังกรอ่ะไม่งั้นฟาร์มยาก ไปมาตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าอยากได้ดับซัด <laughs> ขอฟาร์มไปก่อนครับตรงนี้ โอ้เอสก้าโดนครับช่วยก่อน ไปครับตรงนี้โอ้โหลอยเลยเรียบร้อย โอเคครับไปคิวไม่ได้ครับ damage อิลูเมียนี่แรงเอาเรื่องเนี่ย หรือว่ามันจะเป็น meta โอเมก้านี่เขาก็อยู่กับแวนตลอดเลยนะครับ
Dragon Lane Tower is under attack.
แต่ตอนนี้เราก็เสียป้อมล่างนะครับ ทีมเขานี่ฮีโร่แบบ ไม่เป็นมิตรกับป้อมมากเลย <laughs> แวนก็ตีป้อมไวนะครับโอเมก้าซันป้อมได้นะครับ
Beware of the brush.
I have foreseen the next cycle.
เข้ากลางนิดนึงครับตรงนี้ ไปครับตรงนี้
Brilliant.
โอ้เอเซก้าโดน
I need help.
เอาแล้ว โอ้โหเรียบร้อย
An ally has been defeated.
ดาซี่น่ารำคาญจัดเลย เล่นดีนะ อาราแพนด้าครับไปคาตรงนั้นเดินตามเลย
An ally has been defeated.
ดาซี่ไม่น่าจะรอดครับปล่อยเลยแล้วกัน
Ultimate!
โอเมก้านี่เลือดเหลือไว้ทำไมเนี่ย <laughs> แต่นี่แวร์เลือดน้อยครับขออันตีน้อยแล้วกัน เอาเราไม่ได้โอเมก้า
Defeated an enemy.
เรียบร้อยครับผม
Brilliant.
หลังจากได้บูมติ๊กก็รู้สึกว่าความไปขึ้นหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อย
The abyss is just underneath.
ปากตอนตีธรรมดาแล้ว <laughs> รู้สึก คูลดาวน์ตีแล้วนี่แบบ
Brilliant.
เยอะจัดเลย
All civilizations will end the same way.
ตามไปก่อนครับไม่ต้องรีบครับ
The abyss.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Brilliant. I have foreseen the next cycle.
เวลาเห็นตัวอะไรแปลกๆฟาร์มนี่แท็กได้นะครับ <laughs> แท็กได้นะช่วยตีได้นะ <laughs> ได้ไวขึ้น
Our Slayer Lane Tower is under
อันนี้บนสามนะ ครับเดี๋ยวเกมนี้ผมจะขึ้นลูกแก้วไปหน่อยนะ
Has been destroyed.
เดี๋ยวบายครับตรงนี้ไปครับบวกเลย
The abyss
เอาเฮ้ยโอ้แล้วโดนไปเลยเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยแตก โอ้เรียบร้อย ฝากด้วยครับ มาเอ้ย โอ้โหนิดเดียว
Kill.
แวนเจอเอลโซครับโอ้โหแล้วแวนแบบไม่กลัวเลยแล้วซอยเอลโซโอ้โหโคตรแรง โอ้ แพนด้าครับโอ้โหปิดดาซี่ได้ครับแต่ว่าตรงนี้ไปเสียให้ยายครับแต่ก็โอเคครับ
Been defeated.
แต่บัตรนี้เลือดน้อยมากนะแล้วก็วิ่งขึ้นข้างบน ถ้าเป็นผมผมจะฟาร์มบู
The stars shall guide you.
ไปครับ เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห
Enemy.
ได้บูคืนเลยงี้ มาตอนนี้ก็เดี๋ยวขอตัดเข้าสู่โฆษณาสักครู่ครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า อาร์ วี นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี อาร์ วี คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม อาร์ วี ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ มาครับดูต่อครับขอบคุณทุกคนครับที่ดูโฆษณาจนจบครับผม ตรงกลางมีวานกับโอเมก้านะครับ เกมรู้สึกว่าน้องๆในทีนี้ได้จริงจังมากนะ ไม่ดีทุกคน
Overextend is not ready.
Brilliant.
ก็แค่ฟาร์มไป <laughs>
Your team has destroyed a tower.
Their indulgence of conviction solely serves their mindlessness.
ก็รู้สึกว่าตีพวก buff ฟ้า buff แดงช้า
An ally has been
อยู่ดีนะครับ
Foreseeing the next cycle.
defeated.
ครับช่วยรับตรงกลางนิดนึง ulti ไม่มีนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้เราบาสครับโอ้โหโดดเข้ามาเฉยโอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้
An enemy has been defeated.
ตายเลยครับ แล้วก็ตอนนี้ได้ลูกแก้วแล้วนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ หลบบัตได้หลบดาร์ซี่ได้ครับไม่ต้องกลัวเลย
An enemy has been defeated.
ตีสองวิครับโอเมก้าตะกี้โลนะ
Ready.
ปล่อยหน่อยแล้วกันครับเผื่อได้ เฮ้ยโอ้ไม่แตกเฉย
Have evolved.
นิดเดียวจริง
Cannoneers have spawned.
ต้องมีจอกกอครับไม่งั้นไม่ไหว <laughs> รู้สึกเราเป็นเบาวันนี้มีจอกกอ
Brilliant.
เลยต้องการบัฟมังกรครับ แต่บัฟมังกรแล้วอติเราจะแรงขึ้น
The boundless galaxy contains infinite beauty.
ตอนนี้เลือดเหลือน้อยมากเลย อย่างนี้ก็อันตรายนะครับ
Clear minions in Dragon Lane.
อ่ะโอเคครับได้บัฟมังกรไป
Nice!
The ultimate enigma.
Keep an eye on the
ตอนนี้ทีมเขาได้ดักเซเยอร์นะครับ
Eye on the
แลก buff กัน แล้วตอนนี้เลือดผม low มากเลยยังสู้ต่อไม่ได้นะครับก็ใช้โอกาสที่มี buff มังกรเนี่ยฟาร์มไปก่อนนะหาเลือดขึ้นด้วยนะครับได้ใจเย็นนะ ulti สองวิครับ
Their indulgence of conviction solely serves their mindlessness.
ทีเขานี่ต้นเกมเล่นทนมาก
Our middle lane tower is under attack.
รอทำวิ่ง มารอนิดนึงครับ
Brilliant.
Shine on these insignificant lives.
Your tower has been destroyed.
The abyss is just underneath.
เล่นลูเมียนี่ดีอย่างนะ เขาเรียกว่ายังไงนะแบบ ต่อให้เลือดจะไม่พร้อมไฟอะไรเงี้ยมันก็ยังกดอันติไปแจมช่วยเพื่อนได้
The history of distant galaxies.
นะ
Our middle lane tower is under attack.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
แต่ตรงกลางครับตายซองเลย
Your tower has been destroyed.
โอ้โหโอ้โหแล้วแรงไปไหมครับผมโอ้โหโคตรแรงเลย
Ultimate.
Is just underneath.
แรงเกิ
An enemy has been defeated.
น
Your tower has been destroyed.
ไอ้นี่เอสการ้องเลยครับบอกว่าทำไมบัสไม่ ตายครับ
Your team has destroyed a tower.
When it comes to life expectancy,
บัสนี่ฟาร์มช้าผมเหมือนกัน เนี่ย
you are no different than others of your kind.
<laughs> แล้วนี่โอเมก้ากับโลเขาหายนะครับขอเช็คหน่อยแล้วกัน โอ้โหดีนะ เกือบไปแล้วครับตรงนี้
Is not ready. Our base tower is under attack.
เร่งฟาร์มกัน
The abyss is just underneath.
แวนนี่ขึ้นเทลกาแล้วเนี่ย ตอนนี้มาหลอดนี่ออกดาวฟ้าชิ้นแรกนะครับเฮ้ย
Rally!
ดาบแดงดีกว่านะผมว่านะ แบกง่ายกว่า
Brilliant.
ที่สุดที่สุด
I have foreseen the next cycle.
โอ้ยโอเมก้าข้างแล้ว ไปหน้าไปครับตรงนี้ รอสกิลดิ โหโดนล่ามครับดักเลย
You have defeated an
<laughs> เรียบร้อย ครับ
Just underneath.
enemy.
นัวมากตรงนี้
Double kill.
เอาโอเคครับไฟนี้ชนะไฟไปครับทีมเขาใต้สีเลยเหลือแค่บัตเตอร์ไฟครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
หลบไปข้างละ
Ultimate.
โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลย
Shut down.
นี่ผมตายเพราะบาสสองรอบวะเนี่ย มาครับมงกุฎมาแล้วครับ
Retreat!
เดี๋ยวจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความแรง
The abyss is just underneath.
แล้วก็เดี๋ยวตาม ขึ้นจอกเวทนะครับ
Retreat!
Their
Shut down.
โอ้แล้วแวนครับปิดแพนด้าได้ครับ
indulgence of conviction solely serves their mindlessness.
มาทีมเขานี่เตรียมตัวแล้ว บาสครับโอ้โหแล้วบาสครับโดน skill ไปหาเลยโอ้โห แต่ยังไว้
An ally has been defeated.
อย่าใจเย็นยาน โอ้โหรอดมาได้ครับตอนนี้
An enemy has been defeated.
เดินถอยครับเดินถอยครับ
The enemy Dark Slayer has been summoned.
Things decay,
สามสามเท่ากัน นะตรงนี้
but I stay the same.
แหวนนี่รวยจัง
The history of distant galaxies only repeats
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้คลิปกลางเข้านะครับ
itself.
Clear the minion wave.
ตัดไว้ตัดไว้ตรงนี้
Attack the enemy, Darcy.
ดาซี่ครับเรืออย่างโล แต่วิ่งตัดมาเฉยครับเรียบร้อยให้แพนด้าเป็นคิวได้ครับ
An enemy has been defeated.
เอาแล้วทีนี้กลายว่าไฟนี้ครับตายสามเลย
Double kill.
โอ้ ตอนนี้เอาจริงยังงงไม่หายทำไมเขาเดินตัดแบบนั้น
Defeated.
<laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน
Nice assisting. Nice assist.
All civilizations will end the same way.
ตอนนี้ขาดนิดหน่อย ครับก็ได้ ดาบความเต็มแล้วนะครับ ไปมานี่ถือว่าฟาร์มเร็วเอาเรื่องนะ <laughs> ของฟูเลยครับเนี่ย สิบสี่นาทีของเต็มครับ กับอินเวียป่า <laughs>
Retreat!
แต่นี่เขาหายเงียบเลยครับบัสกับหยาง
Individuals are never con- Shine on these insignificant lives.
เช็คหน่อย ตรงนี้เอามังกรไม่ทันนะครับ
The abyss is just underneath.
Your team has destroyed a tower.
มาเตรียมเข้าสู่ช่วงตัดสินแล้วครับ เขาจะเกิดละ
Brilliant.
อีกหนึ่งนาทีครับ หาของหาอะไรพร้อมเอาให้เอาให้เต็มเลย
The abyss is just underneath.
ตอนนี้ก็ขาดนิดหน่อยครับได้ดาบความเวท
An
The
ครับ
ally has been defeated.
boundless galaxy contains infinite beauty.
แต่นี่แพนด้าครับไปโดนบัฟไปคิวได้ครับ เอาแล้วทีนี้ ทีมเขาบุกมาแน่เลย <laughs> ผมมีโอเมก้าด้วย วอลมารอดครับ
Brilliant.
ช็อตต้องเล่นแล้วครับพลาดคือแพ้เลย
No escape. You have
โอ้โหแล้ว
Our base tower is under attack.
An enemy has been defeated.
จะกล้าจะแข่งทำไม
An ally has been defeated.
โอเคครับปิดได้สองครับ ทีมเราก็เสียสองเหมือนกันครับ
Ultimate.
โอ้แต่เอลโซครับปิดยานให้ได้ครับเยี่ยมเลย
The trails of a star are threads of destiny.
มาเกมได้เปรียบแล้วครับ เกมนี้ต้องเอาก็อตเซเยอร์นะ
Our base tower is under attack.
ออกไปแล้วครับ
Infinite Slayer has appeared.
โอ้ยังเจ๋งโหแล้วปิดคิวโอเมก้าได้ครับเยี่ยมเลย
Prepare for the final battle. Keep an eye on Slayer.
แล้วดาซี่นี่โผล่บนๆนะครับ อติเรามี โดนเลยเว้ยเนี่ย
The abyss is just underneath.
ตอนนี้ขอเปิดโปรอีกครั้งครับ อันตีเข้าไปครับโอ้โหเรียบร้อยครับสองพันห้าร้อยห้าสิบโอ้โห
Attack Slayer.
เป็นตาที่ใช้อันติอินเมียได้แบบจิตสัมผัสมาก
Keep an eye on Slayer.
ไปครับเตรียมเอาก็สเลียร์ครับ เนี่ยดู ยูทูบ ก็เป็นประโยชน์นะจริงๆมีช่องหนึ่งครับสอนดีครับช่องอะไรไม่รู้บอมบอมคนป่าคนป่าสักอย่างเนี่ยครับ <laughs> วัดมาครับ โอ้โหระบาดครับโดนไฟฟ้าช็อตโอ้โห
An enemy has been defeated.
หายอย่างไว ไปเกมไหลแล้วครับงี้
The abyss is just underneath.
ชิวๆแล้ว
Mana is low. Back to base.
วันนี้รอด้ารีเลือดนิดหนึ่งครับ
Brilliant.
เป็นการรอบแรกออกมาแล้วครับ ของฟูมาก
Your team has destroyed a tower.
ฟูจนแบบขายรองเท้าทิ้งอ่ะ <laughs> อันนี้เราขึ้นอีวิลมาเพื่อเสริมความแรงนะครับ เอาไว้ทำ damage ใส่ตัวบางแรงนะ
The history of distant galaxies only repeats itself.
โอ้ยโอเมก้าโอ้โหแล้วแรงยังพี่ โอ้โห โอ้โห แล้วผมมาตายไปท้าย
Down.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยเลย
Double kill.
โอ้ทำดีมาทั้งเกม ตายไปท้าย
Your team has destroyed a tower.
แล้วเหมือนแผ่นแรงจัดเลย
An enemy has been defeated.
โอเคครับจบเกมครับ
An ally has been defeated.
โอ้
An enemy has been defeated.
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้โห ยูทูบแล้ว ไง
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ โอ้เกมนี้ ตอนนี้คนดูสงสัยครับเกมนี้กี่ดาวเนี่ย สุดก็เรื่องนะเกมนี้นะถึงก็เรื่องเลย <laughs> จะแพ้จะชนะหลายรอบมาก เกมนี้ก็เป็นเกมไปล้างสามสิบเก้าดาวนะครับ ได้เป็นเหรียญเงินเนตไป โหและ เอ็ม พี ครับปิดของมารอดครับ เกมนี้จบเกมเลขสวยเนี่ย คิวสิบไตห้า แอสซิสสิบห้านะครับ damage ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นรองเอลสูนิดเดียวเอง อ่ะก็ช่วงนี้คอนเทนต์แปลกๆลงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีคน donate ให้เล่นนะครับ เราก็เล่นตามนั้นนะครับ อ่ะถ้ามีใครมี challenge เลยท้าทายนะครับ สามารถ ไปเอ่อท้าได้ใน stream ได้เลยนะครับ ก็มี stream ทุกวันนะครับทุกช่วงห้าทุ่มนะ ยังไงก็อิลูเมียเซตนี้เนี่ยก็อย่าไปลงแรงนะครับ รู้สึกว่ามันฟาร์มช้าช้า <laughs> ฟาร์มช้าแต่ถามว่าใน team fight มันมีประโยชน์มันก็มีนะ แต่ว่าเล่นตัวอื่นดีกว่า อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!